คณะศรัทธาเปิ้นมาหลายมานักบ้านเฮาเปิ้นมาวัดละเปิ้นจะมาแยกหยอง ข้าเจ้ากับบุญดีใครถามหันเปิ้นมากันเต็มลุ่มหาม
ไห
เฮาบอกฮู้ว่าเปิ้นมาแยกหยางเปิ้นมีการมีงานนี่มาเอาหยางฮู้ก็ฮู้
มาวัดเนี่ย อ๋อ ก็มาอย่างอ๋อ
ฮะมาซอ
มาวัดมาซอ
เออ
แม่มาแหย่มาวัด ฮะ
ไม่เหรอ
โอ้วันนี้เหย ยังก่อนยังมียัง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  ฟังมาถามเลยแม่
ก็เปิ้นมาว่าเปิ้นมาแย่หยองคนเฒ่าคนแก่เปิ้นมากับเด่นเนี่ยเนี่ยอ๋อ
มาวัดมามามาเนี่ยอย่าง เนี่ยเนี่ยเพิ่นว่าอู้กับความคนรถเหมือนพาไม้ตัดตาอู้กับคนมีพญาเหมือนพาไม้ลอกป้อง
โอ้
มาวัดมามามาเนี่ยอย่างว่าแม่โอ้มาแล้วพักเมาผู้เจ้าค่ะเออ
โอ้
พักเมาผู้รวย
มานี่ปากมาได้ไอ้ได้จะชกปากว่ะ
ฮะ ฮะ โอ้ เพิ่นก็มากินมาตันมาส่งเข้าสระน้ำกะ
อ๋อ อ่า
อ่ามาวัดมามาเขาต้องสงบเสงี่ยมเสงี่ยมเจียมตัว
คณะศรัทธานี่นะ อ่า ถูกต้อง
แม่นแล้วเข้าวัดเข้ามามาวัดนี้ก็คือเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่อยู่ของสงฆ์
อ๋อ วัดวัดวัดนี่นะ
วัดนี้เป็นที่อยู่ของสงฆ์
อ๋อแล้วไปไหนวัด
เฮ้อ
อ๋อฮั่นกับกุฏิอาฮั่นกับศาลาอาฮั่นกับวิหารนะฮะ
นะพูดกับแม่นวัดอะ
โอ้ไปไหนวัด
เจดีย์
โอ้
ที่เขาอยู่นี่ก็แม่นวัดเนอะ
โอ้ยังอู้อย่างใหญ่อย่างเขาเลิกอะไรวัด
อ่า ที่เขาซอนี่ก็วัดนะ
อุ้ย
ก็วัดวัดวัดก็รวมกันนี่แม่นหมดบนท้องว่าเป็นวัตถุ อ่า ฮะฮะฮะเป็นวัตถุสถานอ่าวัดของเราเนี่ยเป็นวัตถุสถานเพราะว่าจะเป็น
เจ้า
ศาลากุฏิวิหารกำแพง
เจ้า
อุโบสถหมู่นี้มันรวมกันเป็นวัดหมดหรอ
อ๋อ โมนี่นะ
วัตถุสถานนี่หรอ
อ๋อวัตถุสถานแห่งกรรมอี
แม่พี่น้องศรัทธาพุทธก็ต้องมาเพราะมาหาผู้เจ้า
เจ้า อ๋อ
หนึ่งมาสาเข้าสองมาทำบุญ
เจ้า ฮัน
สามมาล้างบาปสี่มาเอากุศล
อุ้ย ฮัน
ห้ามาเอาข้อหนึ่งหกมาเอาข้อหนึ่ง
โอ้
<laughs> มาหมดเลยหลายวัตถุประสงค์หรอก
เออ อันนี้แม่ไม่ใช่เอาบ่ได้ลูกเอาบูชาอีแม่หวย
เอาปูจาเต้าใด
เออบูชาสาวบาท
แล้วเอาไปลำโลดเนี่ย
เออเอาไปน้ำรถเอากระสอบมาใส่ถุงใหญ่ๆ
เออ บ้านมันเปิดร้านสังฆภัณฑ์แม่เลย วัดใดนี่ทำไปเกยกับตุเจ้า
เออมันอย่างโห
ปูจาเอาเช้าเอาไปลำโลดหนึ่งแม่ไปใช้เอาสังฆทานไปขายไหม
เออ ดู เนอะมาห้าในปากบดีอ่ะมาได้จะซ้อมฟัง
คือ กองได้เริ่มเป็นกันเริ่มตั้งแต่เก้าแบบไปเนาะ
เจ้า
ว่าคนมานี่อย่างนี้กัน
เออประเดี๋ยวประเดี๋ยวจะบอกให้ฟังเนอะ เห็นไหม
ไง
อัตมามาวัดละเจ้ามาสังเกตเป็นที่เป็นเขตวัตถุลสถาน
อ่า เออก็หูรู้
เฮามากันมาในวัดวาอารามเจ้าจะอู้มาฟังเพื่อนมาเอาบุญร้อนร้อนมาเดียวอีป้อป้อนกายหน้าผาง
โอ้
ก็ว่าจะปัดสตางเฮือนละอ่อน
เออ
หันป้อนเล็กมาเปิ้นมาเต้นมาป้อนกายผางที่หน้าเวที
อะไร
อีพ่อเอาสตางค์มาเช้าปักต้มน้ำปลาเนี่ยพ่อ
กล้ากายเนาะ ถึงจะตัวก้อย
กะอัน ว่าว่าวัดนะเจ้าปัจจัยกีจุละมันก็คือวัตถุกับโบราณสถานที่มีกำแพงมีพระวิหารมีเจดีย์งามมีสารูปพระเจ้ารวมกันเรียกว่าวัดวาอารามบัดเจวัดหัวกันอย่างเมียอายบัดเจ้า <laughs> วัดออกบ้านวัดหอมแก้มเมียบาดตอนนี้วัดหัวเมียไว้แม่เหี่ยวจุกจุก
บอก ไม่ใจ
ฮะ
หาว่าการวัดหัวเมียไปตั้งใจเสียแต่แต่เมียวัดหัว อย่างนี้ฮะก็เป็นดีตัววัดเปิ้ลวัดตัวมาเมืองกันเด้งเก่าก็ปอปอปอก็จะไปอ้วนนักก็อ้วนเรื่องวัดว่าไอ้คือคนเข้าวัด พันนี้ละมันก็โหหนึ่งเก่าเปิ้นว่าวัดนะของเฮาว่าความมาหมายมานามี
ใช่แล้วสิ
อ๋อตัวก็หูแล้วมาถามเปิ้นยังเหยาเนาะ
ก็เพื่อนคิดแต่งทำตัวนะคะ
ก็ปอปอปอนะขอจะไปมาถามนักก็วัดละวัดละวัดคือว่าวัตถุวสถานคือหมู่พี่น้องมาทำมาบุญกินตานเป็นของครูบาละอาจารย์พระเจ้าเป็นตึกของปู่พี่น้องและหมู่ศรัทธาที่เปิ้นปากันมาหลายคนนี้เรา
เจ้า เจ้า อ๋อ
จีม กะจิมจิมกะและน้องอ่ะ
กะไอ้ว่าวัดละมาเป็นของหน้าหมู่ถ้าจะเอาผัวมาอยู่นี่มันจะได้ก็หา
ครับ แน่
อย่ามานอนละที่วัดศิลา
โอ้
มันก็เป็นการเชียงกับไฟกับน้ำอยู่บ้านตัวเก่ากับน้ำมันก็เปลืองไฟฟ้าบึดยาบึดเรา
อัน
บึดก็กับตาบึดก็กับเขาจะมาอยู่วัดเฮาวัดที่ศิลา ได้ไหมได้ไหม
อยู่บ้านมันก็เปลืองไฟเนาะ
โอ้อยู่บ้านเปลืองไฟ
เปลืองน้ำเปลืองไฟมันอย่าเอาลูกเอาผัวมาอยู่วัด
กันว่าอยู่บ้านมันก็ซ้ำเปลืองไฟกันว่าเขาจะไปละมันก็เปลืองน้ำมันเจ้าจะขนถึงหัวถึงลูกถึงหลานขนมาอยู่ลำปางศิลาวัดนี้
เออ เออนั่น
วัดหน้าหมู่จะมาบ่มาคิดจะมาต้อยฮะจะมาอยู่วัดมีมาก็
โอ้ อาบอกเป็นบ้าบ้าโก้หัว
บอมาอยู่ในน้องบอ
กับเปิ้ลนะว่าวัดอันนั้นเป็นของอาณาหมู่มึงจะเอาผัวมาอยู่ไปถูกต้องที่ไหน อีพันนี้นี่มันคนหัวใส่ปลาลูกปลาหลานปลากันมาอยู่อยู่บ้านกับเปลืองน้ำอยู่ไปกับเปลืองไฟ
เว้ย เออ เออ
อะไรทำไมอย่าเอามาเป็นกู้อย่าเอาบึดเอาลูกผัวมาอยู่มาฟันกูว่านอน
อันกะ
ไปได้ที่ไหนฮะ
นี่อะกะ
เออมันอย่ามาเซอะ
ถ้ามีลูกเป็นปัจจัยยังแควนฮือตู้เจ้าช่วยเลี้ยง
มันเป็นของอาณาหมู่ของสัทธาตุเจ้าอีเนียมันเงาว่าหูที่ต่ำที่สูงอ่ะเพิ่นเอาไว้กินตามงานบุญ
อ๋อ อ๋อ
เอาเฮือพระสงฆ์องค์เจ้า
เจ้า
เอาไว้ชำระกายาผู้หมู่สัทธาที่เพิ่นเอามาอาบน้ำ
อ๋อ
นี่ จีบจีบจีบกันแลน้องอ่ะ
เป็นว่าวัดเฮาละเอาไว้ใจประโยชน์อ๋อไปฟังโพดซอโดยสาวจีเขาว่ามันสมองอะอ๋อบ่พอดีที่น้องพันนี้พระเจ้าจะถามแหมใหม่
ครับ อ๋อ แม่ ถามยัง
หันวัดศิลาละเปิดแปลงวิหารก้างบประมาณตึงหลังสูงหลังใหญ่
ครับ ล้านสามพัน
ก้างบประมาณเสียงเท่าใดบอกไว้แล้วก็จะแปลงยะใหญ่วิหารตัง
นี่นะ
ฮันน่ะฮันน่ะพญานาคมีฮันน่ะโคตรฮันน่ะ
เอา ลงมาข้างนอกเป็นพญานาค
มันเอาละปัญหามาเป็นอาการกะบังหูเขาต้องบัใส่จูนี่ไม่มันแจ้งเป็นสารพี่น้องวัดศิลาที่เปิ้นแปลงวิหารเปิ้นจะแปลงยะอย่างปุที่ไข่ถามไข่ทอง
พญานาคกันก็ตาม ครับ เอ้า
ซอตัวไอ้ต้องแปลงหัวบอยบอยกันบ่เป็นนักมวยตึงบ่ฮือเสียแชมป์แอเลย
เอ็นเลย แชมป์โซนแชมป์กะ
แชมป์ชนแชมป์นี่แม่เฮ้ยเปิ้นแปลงยังหยัง
กับตัวกะแชมป์เก่าไอ้กะแชมป์เก่าถ้าอู้เรื่องเดาสองเมืองบ่พอถอยมาอู้เรื่องวัดกังลำกังปอยหาว่ามาปอยกับวิหารหลังใหญ่อย่าง
แอะ เจ้า
ประโยชน์ย่อมใจมีอย่างมันสำโลดมาถามหากะอดบาปได้ คนนักคนมั่งคนดวงกะคนใบเปิ้นนะหูจ้องใจกับวิหารหลังงาม
ก็ป้อนเอาไว้อย่างก็ขจายบอกมาบ่อยๆแหละ
อืม มันหูกันหมดแล้วอ่ะโอ้ย
ป้อนเอาไว้อย่างไม่หลวง
กับวิหารหลังนี้กำลังโตว่าหลังใหญ่ วัดศิลาแบ่งเอาไว้วันกัน
เจ้า
อันหมู่ศรัทธาที่เปิ้นมาถึงวัน
อ๋อ
หมู่คนฟังอะไรจ้องอะไรบ้านถึงป้าป้าไปนอกถึงป้าป้าไปในหมู่แม่ยิงป่อใจเขาหลังไหลไว้อาบน้ำ
ว่าไปเลยกับปุ้ย
จิบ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 แล้วเปิ้นเอาไว้อาบน้ำ